หา fog ด้วยวิธีง่ายๆ ทำแบบนี้ โจทย์ให้ fx เป็น 4x บวก 1 ให้ gx เป็น x กำลัง 2 หา fog 2 หลักการไม่ยาก เวลาน้องเจอ fog เป็นเลขอะไรก็ได้นะ หลักการคือแบบนี้ ให้น้องเขียนคนที่อยู่ด้านนอกมาก่อน คนที่อยู่ด้านนอกก็คือ f และหลังจากนั้นน้องเจอ o ให้น้องจำไว้ว่าเวลาน้องเจอ o อ่ะเหมือนเราเอามีดตัดแบ่งเขาเป็นวงเล็บเวลาเจอ o นะเหมือนเอามีดตัดแบ่งเขาอะเป็นวงเล็บ แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เหลือก็คือเหลือ g2 น้องก็ใส่ g2 ลักษณะนี้เลย แสดงว่าไอ้ fog เนี่ยมันก็คือฟังก์ชันที่มันซ้อนกัน แล้วเวลาน้องเจอฟังก์ชันที่มันซ้อนกันอะเราจะหาข้างในก่อน ก็คือ g2 เวลาน้องหา g2 อ่ะน้องก็ต้องเริ่มจาก gx เพราะเขาให้ gx มาเท่ากับ x กำลัง2และเราอยากได้ g2 หลักการคือแทน x เป็น 2 เจอ x เจอ x x ทุกที่แทนเลข 2 ให้หมด น้องก็จะได้ g2 ออกมา ไอ้ด้านขวามันเป็นเลข 2 แล้วอย่าลืมแม่งซ้อนกำลัง 2 มันจะได้ 4 แสดงว่า g2 ตอบ 4 เพราะฉะนั้นไส้ในตอบ 4 แต่น้องยังตอบ 4 ไม่ได้ เพราะ 4 คือคำตอบของไส้ในมันมี f อยู่ข้างนอกน้องก็ดึง f ลงมา แสดงว่าคำตอบจริงๆ คือหา f4 f4 หายังไงพี่ ก็ต้องไปเริ่มจาก fx ก็ต้องไปเริ่มจาก fx เขาให้ fx มาโจทย์ให้มานะ เป็น 4x บวก 1 และเราต้องการ f4 ไม่ยาก แทน x เป็น 4 ได้เลย เวลาเจอ x เจอ x ทุกที่ยัดเป็นเลข 4 แทนเป็นเลข 4 ให้หมด น้องจะได้ f4 ด้านขวาก็แทน x เป็น 4 ใช่ไหม แต่แม่งมันมี 4 คูณข้างหน้าอยู่แล้ว พี่จะเขียนเป็น 4 แล้วก็คูณ 4 อย่างนี้นะ แล้วก็บวก 1 ซึ่ง 4 กับ 4 คูณกันน่ะ น้องได้ 16 และ 16 ไปบวก 1 อ่ะ น้องได้ 17 แสดงว่า f4 ตอบ 17 และข้อนี้ถาม f4 พอดีตอบ 17 นั่นเองสำหรับน้องที่อยากไปลงลึกในบทฟังก์ชันทักมาสอบถามคอร์สได้ที่แอปสีเขียว Line ID มีตัว at sign ด้วยนะ mat_da พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้จะช่วยให้น้องสอบติดและได้เกรด4แน่นอน